คำถามถามมานะครับ มีไตอยู่แค่ข้างเดียวจะอายุสั้นไหมคะ ถ้าเรามีไตข้างเดียว เราสามารถมีอายุยืนได้เหมือนคนที่มีไตสองข้างเลยครับ แต่ว่าห้ามเป็นโรคนี้ครับ โรคที่ 1 ก็คือโรคอ้วน โรคที่จะส่งผลทำให้หัวใจเราขนาดเท่าเดิม แต่ตัวเรามันขนาดใหญ่ขึ้น จึงทำให้หัวใจเราเนี่ยมันบีบตัวแรง พอหัวใจบีบตัวแรง ความดันก็เลยสูงไง เพราะความดันสูงเนี่ยคืออัตราการบีบตัวของหัวใจ เพราะตัวเราใหญ่ขึ้น หัวใจเท่าเดิม หัวใจเลยต้องทำงานหนักขึ้น ถ้าหัวใจทำงานหนักตลอดเวลา ก็คือความดัน 150 160 ตลอดเวลา จะทำให้เป็นโรคหัวใจโต แล้วเราจะน้ำท่วมปอดได้ง่าย เราสูงเท่าไหร่เนี่ย เอาไปลบ 100 นั่นแหละครับ คือน้ำหนักที่เราควรจะเป็น ข้อที่ 2 อย่าให้ตัวเองเป็นเบาหวาน การแก้ปัญหาเบาหวานต้องแก้ต้นตอของน้ำตาลที่จะสะสมในร่างกายเรา สิ่งที่พูดถึงอย่างแรกเลยคือน้ำตาลทั่วไปเลย ข้อที่2นะครับ น้ำตาลจากพวกน้ำหวานต่างๆ ข้อที่ 3 คือน้ำตาลจากผลไม้ อันนี้ก็อันตรายนะ ข้อที่ 4 คือน้ำตาลที่หลงเหลือจากการย่อยแป้ง หรือว่ากินข้าวเยอะนั่นเอง ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กินข้าวแล้วหมดจาน แล้วก็ไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะ ถ้าเราปล่อยให้พฤติกรรมเป็นอย่างนี้ไปนานๆ จะส่งผลทำให้เราเป็นเบาหวานได้ ถ้าเรากินข้าวเยอะ แล้วเราไม่ได้ใช้พลังงานให้มันหมด ฉะนั้นถ้าเรากินเยอะต้องใช้พลังงานให้มันเกลี้ยง ก็คือการออกกำลังกาย ข้อที่ 3 พยายามกินโซเดียมวันหนึ่งเนี่ยให้อย่าเกินประมาณ 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าตามที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะให้ประชาชนกินโซเดียมไม่เกิน 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน เราก็เผื่อไว้ก่อนละกัน บางมื้อเราจัดหนักได้ แต่อย่าจัดหนักทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ว่าเราห้ามอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลย บางมื้อก็อยากจะสนุกปากบ้างก็ทำไม่ได้ใช่ไหม ทำได้ครับ แต่ข้อแนะนำคือให้กินน้ำตามเยอะๆ เพื่อเจือจางแล้วให้ไตเนี่ยมันสะอาดไว้ก่อน ไตก็เหมือนเครื่องกรองน้ำนั่นแหละ ถ้าเราพยายามกินน้ำบ่อยๆ ให้เขาล้างพิษล้างตัวเองไปตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ไตเราอยู่กับเราไปได้นานขึ้นกว่าเดิม และข้อต่อมาคือพยายามอย่าให้ตัวเองเกิดภาวะที่เรียกว่าอาหารเป็นพิษ หรือถ้ารู้ว่าอะไรเป็นอาหารแสลงกับตัวเรา กินปุ๊บมีอาการและตื่นมาสังเกตอาการไม่ค่อยดี มีอาการบวมที่หน้า พยายามอย่าไปกินนะครับ เพราะอาหารแสลงเหล่านั้นมีโอกาสทำให้ภูมิคุ้มกันเรามันอ่อนแอ แล้วมีโอกาสที่จะอาหารเป็นพิษเนี่ยได้ง่าย พออาหารเป็นพิษจะส่งผลทำให้ไตอ่อนแอ พอไตมันอ่อนแอจะทำให้ไตมีโอกาสวายเฉียบพลันได้ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ผมจะให้ปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไต ความดันเบาหวานหัวใจกันแบบเต็มที่เลยยังไง ฝากช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจ กดรีโพสต์ กดบันทึก แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่มีผลเลือดอยากจะส่งมาให้ช่วยดูให้อ่านให้นะครับ ก็สามารถมาดูที่ไลฟ์สดได้เลยนะครับ